ครับวันนี้ผมดีใจมากครับที่สมาชิกวุฒิสภาได้ลงพื้นที่มารับฟังปัญหากับพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนเรื่องน้ำนะครับ เพราะตอนนี้ท่านได้รับเรื่องไปแล้วก็ได้ดำเนินการสอบถามและติดตามให้ ก็มีความรู้สึกยินดีและก็มีความดีใจมากครับที่พี่น้องประชาชนใน ตำบลหนองสโหนและอำเภอเลาขวัญนั้นได้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างทั้งทั้งตำบลและทั้งอำเภอครับ
ก็อยากจะฝากปัญหา ทางท่านสวที่ได้เดินทางมาเยี่ยมนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องน้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคของอำเภอเลาขวัญเนี่ยมันค่อนข้างยังขาดแคลนอยู่ นะครับ และจะบังเอิญโชคดีนิดนึงเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางตำบลหนองฝ้ายผมได้โครงการ โครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตัวนี้ก็คือได้แก้ปัญหาเบื้องต้น ได้ระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็ยังไม่ครอบคลุมทั้งทั้งตำบลทั้งอำเภอก็ยังยังขาดแคลนอีกเยอะ และแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่อยากจะฝาก นะครับ ตอนนี้ระบบน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตอนนี้เราใช้ระบบไฟฟ้าสูบผลิตน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ก็คือมันจะมีค่าใช้จ่ายสูง ทำอย่างไรให้ให้ให้ใช้พลังงานทดแทนนะครับ อยากอยากได้ตรงนี้คือคืออยากผมก็ได้เคยได้ทำเรื่องเสนอไปถึง กรมพลังงานนะครับ ให้มาสำรวจ เรื่องพลังงานทดแทน ถ้าใช้เป็นโซลาร์เซลล์ได้เนี่ยต้นทุนในการผลิตน้ำประปาของเราก็จะถูกน้ำทำการเกษตรก็จะถูกทำให้ต้นทุนการผลิตเราถูกนะครับ มันก็จะคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ก็อยากจะฝากท่านสวเกี่ยวกับเรื่องนี้ นำไปพิจารณาด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคกลางนะครับ ได้ประสานกับทางจังหวัดโดยผู้ประสานงานประจำจังหวัดเนี่ยนะครับ ว่าเราคงจะไปพบประชาชนที่ไหนในเรื่องอะไรดีนะครับ ก็ปรากฏว่าทางจังหวัดก็แนะนำว่า อำเภอเลาขวัญกับอำเภอห้วยกระเจ้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ ถือว่าเป็นดินแดนอีสานของภาคกลาง ก็อยากให้เราลงมาพบกับพี่น้องประชาชน และก็มาติดตามงานที่เป็นโครงการพระราชดำริด้วยเป็นโครงการที่ทางส่วนราชการต่างๆเนี่ย จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำของประชาชน ครับก็ได้มาอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะครับ ก็ได้ฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับแผนการจัดการน้ำ ก็ปรากฏว่าที่เลาขวัญหรือ ในในบริเวณนี้นอกจากความแห้งแล้งที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราก็ยังมีความโชคดีอยู่ในความโชคไม่ดี นะครับก็คือปรากฏว่าทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยท่านมาสำรวจเนี่ย ว่า ในบริเวณเหล่านี้เนี่ยมีแหล่งน้ำบาดาลที่เป็นน้ำใต้ดินเนี่ยขนาดใหญ่ นะครับอยู่แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ได้เป็นโครงการพระราชดำริที่จะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาให้พี่น้องประชาชนในตำบลห้วยกระเจ้าเนี่ยนะครับแล้วก็ตำบล เลาขวัญเนี่ยได้ใช้ครับ ปรากฏว่าเราก็มาฟังก็ปรากฏว่าโครงการนี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ได้ให้การสนับสนุนในการดำเนินการให้เป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ของพี่น้องประชาชน มีบทสรุปได้ว่าน้ำบาดาลที่นี่เนี่ยมันมีผลดีต่อสุขภาพอย่างไรเนี่ยผมก็ว่าจะเป็นการเพิ่มมิติของการพัฒนา ในเรื่องทรัพยากรน้ำที่อำเภอเลาขวัญเนี่ยได้ไปอีกบทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบทที่จะเพิ่มมูลค่าของน้ำที่มีอยู่เนี่ยให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับมีคุณค่ามากขึ้น ก็เป็นการใช้ทรัพยากรน้ำให้เป็นประโยชน์ครับ